โย่ครับวันนี้เราจะมาทริปกันต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผม วันนี้จะพาคุณหมูแดงไปเที่ยวไกลๆหน่อย
เที่ยวไหนดีครับวันนี้
ยังไม่บอก เดี๋ยวค่อยไปดูที่สถานที่เลย
เฮ้ย มีเซอร์ไพรส์เหรอเนี่ย
Oh my god! Wow!
ลุงแม่ง
ผมรู้สึกว่าสถานที่น่าจะ เป็นที่ชื่นชอบ
โอ้เนี่ย
นะครับผม คุณหมูแดงครับเมื่อวานเป็นไงบ้างครับ
ก็สนุกดีครับ มีวิ่งแข่งแล้วก็มีกินน้ำฟรี ด้วยนะครับผม
อืม ตอนนี้ตังค์ผมก็หมดแล้ว
แล้วทำไมวันนี้อยู่ในรถอยู่ในรถครับเนี่ย
วันนี้มีทีมงานคนใหม่ครับผม อยู่เขามีรถครับเขามีรถส่วนตัวก็เลยขอนั่งด้วย จะเป็นสถานที่ไหนนั้นก็รอติดตามนะครับ ชวบและและและนี่นะครับคือสถานที่แรกนะครับผม มีชื่อว่าวัดศรีปิงเมืองนะครับ วัดศรีปิงเมืองก็คือของโบราณสถานเวียงลอ วันนี้จะพาคุณหมูแดงเที่ยวชมดูกันนะครับผม
ทำไมต้องมาที่นี่ด้วยครับ
ที่นี่มันคือสถานที่ ที่เป็นโบราณเก่าแก่มากๆผมก็เลยอยากอยากให้เพื่อนผมเนี่ยชม ของเก่าของโบราณที่อยู่ข้างในนี้นะครับ
ว้าว
จะจะเป็นยังไงงั้นก็กดติดตามชมเลยนะครับไป
โบราณสถานเวียงลอ เมืองโบราณในเขตล้านนาตั้งอยู่ในเขตตำบลลอ และตำบลหงหิน อำเภอจุน จังหวัดพะเยา มีแม่น้ำอิงไหลผ่านกลางเมือง ทำให้เวียงลอแบ่งออกเป็นสองส่วน คือฝั่งเหนือของแม่น้ำอิงอยู่ในเขตตำบลหงหิน และฝั่งใต้อยู่ในเขตตำบลลอ จากคำเล่าผู้เฒ่าผู้แก่และตามหลักฐานต่างๆนั้น เชื่อว่าเวียงลอเป็นเมืองเดียวในเขตล้านนาที่ปรากฏหลักฐานแนวคันดินกั้นลำน้ำ แสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาในการทำระบบชลประทานขนาดใหญ่ที่มีประโยชน์ด้านควบคุมน้ำ เพื่อใช้ในด้านการเกษตรและเพื่อป้องกันน้ำท่วม พื้นที่เกษตร รวมทั้งศาสนสถานต่างๆ และที่ตั้งบ้านเรือนของชุมชน ภายในเขตกำแพงเมืองพบวัดร้างมากกว่า ห้าสิบ วัด ตามวัดร้างจะพบพระพุทธรูปหินทรายและพระพุทธรูปทองสัมฤทธิ์จำนวนมาก แต่ถูกทำลายไปเกือบหมด พบเศษภาชนะดินเผาทั้งวัฒนธรรมมหริภุญชัยตอนปลาย และภาชนะดินเผาจากแหล่งเตาล้านนา นำมาเก็บไว้ให้รุ่นหลังศึกษาต่อไปที่พิพิธภัณฑ์เวียงลอ วัดศรีปิงเมือง
เฮ้ยได้เวลาแล้วไปเลยเพื่อน อืมไปตรงนู้นเหรอ very good ไปเลยพี่
สวัสดีครับ
และนี่ก็คือสถานที่ที่สองนะครับผม มีชื่ออะไรวะ อ๋อ ตลาดน้ำ Life Group นะครับ นี่ครับคุณหมูแดง ลองอ่านดูสิ
ไลท์ เนี่ย Market Life Group
เออ มันเป็นสถานที่ว่าจะมีตลาดน้ำ แต่แต่ถึงจะมีตลาดน้ำก็มีสวนน้ำด้วยนะครับ สวนน้ำสำหรับเด็ก ผู้ใหญ่ก็เล่นฝั่งนู้นนะครับ มันจะมีสองสองฝั่ง
โดดน้ำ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 
มีเจ็ตสกี มีอะไรนะเรือ
เป็ด
เออ
เรือทีบ
เรือถีบเป็ด
แล้วก็มีอ่าแล้วก็มีอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะคล้ายๆบ้านลมอ่ะ
ใช่ไหมเออ ใช่ มีบ้านบ้านลมอยู่ตรงข้างในเขาเรียกอะไรนะ มันมีหลังคาด้วยเออ
ดู เขาเรียกว่าอ่าเลสลอง
ใช่
คุณคนพื้นที่จริงไหมเนี่ย
ไม่ อันนี้ก็เพิ่ง พวกผมเพิ่งรู้นะครับว่าตรงนี้เป็นที่ใหม่ เขาสร้างเมื่อสี่เดือนก่อน
ไม่ได้สร้าง เปิด
เออเปิดสี่เดือนก่อน ขอโทษครับ
แล้วก็ด้านนี้จะมีมีตลาดนัดข้างหน้า
ใช่ จะมีตลาดอยู่
วันทุกวันอาทิตย์ตลาดนัด
วันอังคารเขาจะหยุดนะครับผม ทั้งสวนน้ำแล้วก็ตลาดน้ำ
ก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปรับชมกันแล้วครับผม
ไป
ไปกัน ไปที่เทป่ะ ไปกัน
ที่นี่คือตลาดน้ำไลฟ์กรุ๊ป ซึ่งข้างในนั้นมีสวนน้ำให้เล่นทั้งเด็กและผู้ใหญ่ แต่ในวันนี้มีแต่เด็กๆที่เล่นทั้งสองโซน ก่อนจะเข้ามาข้างในจะมีตลาดเล็กๆอยู่ มันก็เหมือนตลาดนัดทั่วไปนี่แหละครับ แต่มันจะมีตลาดนัดอยู่ข้างในทางเดิน ตามทางเดินจะเจอกับของกินของใช้ เสื้อผ้าแฟชั่น สินค้าโอท็อป และสินค้าพื้นเมืองมากมาย แต่เสียดายจริงๆครับ ที่วันนี้เรามาผิดวันไปหน่อยถ้าใครอยากดูตลาดน้ำไลฟ์กรุ๊ปมากกว่าที่เราถ่ายนั้น ก็สามารถมาที่นี่ได้ ตลาดน้ำไลฟ์กรุ๊ป ตำบลหงหิน อำเภอจุน จังหวัดพะเยา
และนี่ก็คือคลิปทั้งหมดของวันนี้
แล้วเจอกันใหม่เร็วๆนี้
บ๊ายบาย อือหือโอ้ยไม่โฟกัสชิบหายแล้ว เออ
ขวาใช่ไหม ขอบคุณที่หลงเข้ามารับชมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า Mass Studio ขอขอบคุณครับ